สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ อย่าคิดว่าคนที่เปลี่ยนแฟนบ่อยๆ จะเป็นคนเจ้าชู้หลายใจกันทุกคนนะครับ อาจเป็นเพราะบางครั้งมันก็เลือกไม่ได้ แม้คุณจะคิดว่าเขานั้นใช่ และพร้อมที่จะหยุดที่เขา แต่ถ้าใจของเขาไม่ได้คิดเหมือนกันกับคุณ เขายังอยากจะเจอคนที่ดีกว่า หรือด้วยปัญหาชีวิตคู่อื่นๆ ที่ต้องเผชิญ รักมันก็จะไปต่อไม่ได้ เวลามีคนมาถามว่าเปลี่ยนแฟนอีกแล้วหรอ มันไม่ได้รู้สึกยินดี แต่กลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวในความรัก ทำไมถึงคบใครไม่ได้นาน ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า เหตุผลของคนที่เปลี่ยนแฟนบ่อย นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน ส่วนเหตุผลของคุณจะตรงกับข้อไหนบ้าง ต้องตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง ยังไม่เจอคนที่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ใช่ ยังเข้ากันไม่ได้ คิดว่ายังเจอคนที่ดีกว่านี้ได้ ความรู้สึกแบบนี้หากเกิดขึ้นกับใคร คนใดคนหนึ่ง ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็คงจะไม่ยืดหรอกนะครับ คบกันไปวันๆ แต่เมื่อไหร่ที่ได้เจอคนที่ดีกว่า คุณก็พร้อมที่จะเดินจากไปในทันทีครับ ข้อที่สอง รักแบบเด็กๆรักแบบเด็กๆ คือรักที่หวังแต่จะครอบครอง หึงหวง โหยหา จนเกินความพอดี ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ไม่มองอนาคต ไม่ใช่แค่เด็กๆ ที่มีความรักแบบนี้ ต่อให้โตแค่ไหน ก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ได้ เป็นความรักที่ฉาบฉวย ไม่ยั่งยืนครับ ข้อที่สาม เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง หากเลิกกับแฟนบ่อยๆ ต้องลองหันกลับมาพิจารณาตัวเองแล้วว่า คุณมีอะไรที่ผิดแปลก หรือเป็นอุปสรรคต่อการมีคู่หรือเปล่า คุณเอาแต่ใจเกินไปไหม นิสัยไม่ดีเกินไปหรือเปล่า ทำไมใครๆถึงไม่ทน ทำไมถึงต้องโดนทิ้งอยู่ตลอดเวลา หากรู้แล้วก็รีบปรับตัวกันเลยนะครับ ข้อที่สี่ ความอดทนต่ำ คนที่เปลี่ยนแฟนบ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้ว เมื่อมีความรักครั้งใหม่ ก็จะเปราะบางและเลิกกันได้ง่ายขึ้น ขีดความอดทนลดต่ำลง พร้อมๆกับใจที่เริ่มไม่เชื่อในรักแท้ ชินชากับความผิดหวัง เสียใจ และการอยู่คนเดียว ถ้าหากรู้สึกไม่พอใจ หรือผิดหวังในตัวคนรัก ก็ไม่ยากที่คุณจะตัดสินใจเดินออกมา และหาคนที่ดีกว่ามาแทนครับ ข้อที่ห้า ปัจจัยรอบตัว แม้ว่าคุณทั้งคู่จะรู้สึกรักกันมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารักมันจะไปรอด เพราะความรักไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน ถ้าครอบครัวไม่ปลื้ม หรือปัจจัยรอบตัวอื่นๆไม่ดี อย่างเช่น ระยะทาง ฐานะทางสังคม ก็สามารถเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเลิกกันมาแล้วหลายคู่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ ห้า เหตุผลของคนที่เปลี่ยนแฟนบ่อย จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา มีเหตุผลของคุณอยู่หนึ่งในนี้หรือเปล่าครับ หากมีก็คงต้องนำมาคิดปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกันต่อไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ